เอาละเกมในครึ่งเวลาหลังครับกลับมาทำการแข่งขันกันต่อสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกเป็น เพื่อนบอยครับมาได้ประตูที่สามครับเรียกว่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเลยครับสำหรับครึ่งแรก ก็ทำให้พวกเขาตอนนี้ขึ้นนำเป็นสามประตูหนึ่งครับ โอ้ยิงไกลมาจังหวะนี้ก็รับสบายครับผู้สาประตู ให้ทะลุช่องมามาต้อง ยอมเตะทิ้งออกหลังไปก่อนครับ เปิดยัดเอาแล้วตู้หูกระโดดแปลูกนี้มาดูครับไปตรงตัว ผู้รักษาประตูอีกครับมาจังหวะสุดท้าย ออฟ โอ้โหดึงหล่อดื้อๆครับออฟ ทิ้งยาวออกมาจังหวะนี้เตะทิ้งออกข้างไปได้ครับ ยังคงได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับสำหรับเพื่อนบอยเล่นสั้นครับออฟเซนเอ้าให้ไม่ดีแต่ยังได้ครับ ทุ่มกลับไปตั้งกันใหม่พี่ม่อนเบิร์นยาวออกมาทางซ้ายไม่ถึงครับ ดักได้สวยครับแล้วจะสวนกลับนิทิศอาแล้วขึ้นทางขวาโตแทงขวาสุดท้าย เปิดไม่ดีครับจังหวะนี้ฉลับ แล้วก็ออกไปครับยังเป็นบอลของนิทิศครับ
ว่าช่วงทดเจ็บนี่มันต้องมีสกอร์ขยับเชื่อป่ะ ไอ้บอยเตอรี่อ่ะ แม่งชอบมีไฮไลท์ท้ายเกม แล้วแม่งเป็นคู่ที่แบบได้เสียด้วยเชื่อป่ะ มันต้องเป็นคู่ที่ได้เสียค่อยดูดิเพราะว่านี่สกอร์แบบเนี้ยขยับอันไหนก็ได้เสียหมด ได้
มงยัดกลับมาอีกทีนึงเตะทิ้งได้ครับหนุนกลับมา ท็อปเก็บลงมาแล้วฝากกลับไปตั้งกันใหม่ครับโตมองข้างในเปิดไม่ถึงอีกครับ จังหวะสอง ให้สวยครับทางขวาโอ จะไปแตะหลบจังหวะนี้ไม่ได้ให้มอนถึงก่อนแล้วจะสวนกลับเอ้าให้ไม่ดีเอก ไปทางซ้ายแตะได้นิดหนึ่งดูครับเพื่อนบอยพยายามจะประกบติด เอกพลิกแล้วเปิดไม่ถึง หนุนอีกทีหนึ่งมอนปุ่งมาแม่ดูว่ามาดูกลางอากาศครับเมื่อสักครู่ โอ้เช็ดกันไปเช็ดกันมาสุดท้ายออกหลังครับไปตั้งเตะจากขวาประตูขึ้นมาครับเล่นสั้นครับ โอ้โหแล้วดูครับต้อมให้มาสวยด้วยครับจังหวะนี้แต่ว่าเพื่อนจับบอลไม่อยู่ครับ เป็นตั้งเตะจากขวาประตูขึ้นมาครับสำหรับนิธิศ ทิ้งกันยาวขึ้นมาลูกนี้ไปทิ้งออกข้างไปเลยครับ
ยูเวนตุสจบแล้วหนึ่งคู่
เปิดไม่ผ่านครับยังเป็น โตเปิดโอ้โหแม่เหมือนกึ่งยิงไกลครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบอีกครับจังหวะสุดท้าย เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับเพื่อนบอย ทิ้งบอลยาวไม่ถึงดักกลับมาได้ครับ ไหลทะลุอ้าวแล้วหลุดมาโอ้โหโอ้โหเข้าไม่ถึงอีกครับมา
ทางนู้นเลยข้างหลัง
นี้ครับตรงนี้ครับ
ถูกยัดมาไอ้ ปาดทางขวาไม่
ฮะ ขึ้นสนามมาก่อนเหรอโอ้ยเหี้ย
เป็นฟรีคิกครับนิธิศเอกจะเปิดเข้าไปลุ้นครับ เปิดยัดเข้ามาไม่ดีครับบอลไม่ขึ้นครับแล้วตูครับแบงค์ดักได้จะสวนกับแทงทะลุช่องมาบาสคืนกลับมาลูกนี้ทางซ้ายยิงโอ้โหเซนนี่ไปไหนไม่รู้ครับโอ้ จังหวะสุดท้าย
เข้าเหรอ โอ้มิลานก็ โดนอีกอย่างเงี้ย เจ๋
ถึงบอล อ้าวแล้วจังหวะนี้บอลฉลับนิดนึงยังได้อยู่เซน โอ้โหแล้วไอ้แม่ไปเบียดกลับมาได้ด้วยแล้วให้ตรงกลางเดี่ยวเดียวเลยครับ โอ้โห จังหวะนี้ดูครับเกี่ยวบอลแล้วมันไปเข้าทางของผู้เล่นทางด้านเพื่อนบอยครับ โอ้แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวก่อนครับด้านข้างสนาม ถอดไอออกสมคิดลงครับ โอ้เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าถ้าเกิด เกี่ยวบอลดีๆเลยว่ามีโอกาสที่ได้จบแน่ๆครับสำหรับทางด้านนิธิครับเอกยิงสวนกลับมาเอ้าแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะนี้ สกัดแล้วบอลมันไม่เป็นใจครับจังหวะนี้ต้องให้เครดิตทางด้านเอกครับ ยิงยัดเข้ามาแล้วอ้าวแล้วตอนนี้เป็นสองประตูต่อสามครับความห่างเหลือแค่หนึ่งประตูเท่านั้นครับ โอ้โหดูว่าเกมทำท่าจะไม่จบง่ายๆแล้วตอนนี้ นำสามประตูต่อหนึ่งอยู่ดีๆตอนนี้เหลือสามประตูต่อสองครับ ปัดแล้วก็เข้าซองครับโอ๊ต เล่นเร็วเลยครับ โอ้จังหวะดูขาดขาดกันเกินอยู่ครับวันนี้ ท็อปวนหลบอยู่แล้วข้างหน้าตันยกข้ามฟากมาจังหวะนี้ เปิดชันแหลบออกหลังเป็นเตะมุมทางด้านขวาของนิธิครับ ยิงไม่โดนครับมาดูว่าปืนไปเองแบงค์กระโดดออกมาทางซ้ายบาสคนเดียวครับดูครับนิธิสามสี่คนข้างหลัง แล้วก็แม่ลึกเกินไปครับจังหวะสุดท้าย โอ้แล้วจับบอลลงไม่ดีครับนิธิ ขออีกแค่หนึ่งประตูเท่านั้นครับสำหรับนิธิเกมที่แล้วเจอกับยักษ์เขียวนี่ก็ตามหลังก่อนครับแล้วกลับมาชนะได้ครับ กลับไปตั้งกันใหม่โอ้แล้วขึ้นไม่ดีตอนนี้ นิธิเบิ้ลมาไม่ผ่านออฟมงทิ้งออกข้างไปเลยครับ แต่ลูกทุ่มในด้านซ้ายครับสำหรับนิธิ เปิดยัดไม่ผ่านออฟจังหวะสอง บาสโอ้ให้มาแม่ ไปคนละทางกับเพื่อนครับ ทุ่มเร็วมาจังหวะนี้ท็อป ขวาสั้นๆออกมา โต ให้ตรงกลางยังได้อยู่ครับนิธิแทงทะลุช่องโอ้ แม่ง่ายเกินไปครับจังหวะนี้ไปทิ้งออกข้างเลยแล้วเล่นเร็วครับนิธิ โอ้โหหลอกไปสวยครับโตแล้วตูครับเข้าลูกนี้เจ็บด้วยครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบครับนิธิยังครองบอลอยู่แล้วเปิดไม่ดีเองครับจังหวะสุดท้ายแม่ จังหวะเมื่อสักครู่นิธิเหมือนจะได้ฟาวล์แต่ว่าพอจังหวะต่อเนื่องเนี่ยนิธิยังครองบอลได้ผู้ตัดสิน ให้เป็นลูกได้เปรียบครับแต่ว่ายิงไม่ได้ครับจังหวะสุดท้าย ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับเพื่อนบอยเกมนี้ลำบากครับ นำอยู่สามประตูต่อสองยังดีที่ไปได้ประตูช่วงคนเจ็บ ท็อปโอ้โหกระโดดลูกนี้แรงเกินไปครับ ไป ย้อนกลับมาม่อน ไปอีกครั้งหนึ่งตัดเข้าในสวยครับแทงตรงกลางไปจะต่อมาไม่ได้ครับบาสยังไม่เก็บกลับมาได้ทางซ้าย ขยับหลอกอยู่ เปิดยัดโอ้เสาแรกลูกนี้ไม่ได้ครับ เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับสำหรับเพื่อนบอยครับ แบงค์เปิดย้อนกลับมาแถวสองครับออฟโอ้จับบอลแรกไม่ค่อยดีครับ เปิดยาวลึกมาลูกนี้เอกยังมงทิ้งออกมาได้แล้วจะสวนกลับครับโอ้อาครับนิธิศแตะหลบมาหนึ่ง ฝากสั้นๆออกมาเอก ท็อป โอ้ โอ้โหดูครับแม่โดนประกบติดหมด ให้พักอกอ่ะแก้ไขกันสวยครับนิธิศยังไม่ออกด้วยครับ โต เปลี่ยนกลางข้ามมาคิด โอ้ดูครองบอลกันเซตนี้ทำได้ดีครับนิธิศท็อปเอาลบบอลไปสะดุดหน้าแข้งตัวเองจังหวะนี้แบงค์โอ้โหนี่ครับจะไป แปรเบี่ยงครับว่า เอี้ยวตัวไปทางขวานี่แปรเบี่ยงทางซ้ายแล้วก็ไม่ตรงกรอบซะอีกครับ โอ้ถือว่าถ้ายิงด้วยซ้ายอาจจะน่าจะเข้ากรอบมากกว่านี้ครับ จังหวะนี้โดนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจังหวะสุดท้ายก็ เป็นตั้งเตะเท่านั้นครับ ถึงบอลยาวขึ้นมาก็ ไม่แม่นนี้ครับทางด้านเพื่อนบอย เปิดยาวมาก็ไม่ถึงครับดึงทิ้งออกไปได้ครับ ทุ่มย้อนกลับมาอ้าวดูว่าตอกส้นมาตอนสุดท้ายไม่ผ่านโต จะโดกออกมาทางซ้ายครับนิธิศคิด เตะเปลี่ยนแกนออกมาทางขวา โตให้แล้วไปต่อโอ้โหมาเกี่ยวไม่ติดครับตอนนี้ บาส จะสวนกลับครับบนออกมาริมเส้น เปิดยาวทิ้งออกมาที่ว่างออฟทันหรือเปล่าผู้สับตูมาอ่านเกมได้ดีครับจังหวะนี้เตะทิ้งออกข้างไปได้ครับ
โอ้ยไม่มีจะขยับเลยแม่งมีคู่ แล้วดันเป็นคู่ปาม่า
เอาแล้วเข้าซ้ายยิงไม่ได้ครับหมู่เพื่อนบอยจังหวะนี้โอ้ดูครับเกือบได้ครับจังหวะสุดท้ายไปแม่นิดเดียว ให้มาโต ท็อป เปลี่ยนการขึ้นทางซ้ายครับเอก โอ้ให้ไม่แม่นครับแล้วดูว่าเกมสวนกลับ โล่งๆยิงไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าต้องให้สัญญาณผู้ตัดสินครับ จะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านข้างสนามครับ โอ้เปลี่ยนท็อปออกแล้วนะต้องบอกว่าเรี่ยวแรงเลยใช้พลังงานเยอะมากเกมนี้เจอกับเพื่อนบอย ไปเตะมุมนะซ้ายครับ เพื่อนบอยครับ เปิดยัดที่เสาแรกก็ มุมมันไม่มีแล้วตรงนั้นไปตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ เคาะสั้นๆตรงกลางมานิชิตโอ้โหจังหวะนี้รอช้าไปหน่อยครับ โอ๊ต เบิร์นยาวมาทางซ้ายสวยแล้วคิด บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังได้อยู่ครับ มีพื้นที่ครับคิดไปต่อครับแล้วไหลมาตรงกลางเก็บบอลเอ้าโอ้กระตกแล้วเอี่ยวด้วยซ้ายลูกนี้เอ้าแล้วดีอีกทีหนึ่ง โอ้โหนี่โอกาสทองเลยครับนิธิศจังหวะนี้ดีที่มันตรงกรอบมีโอกาสเข้าประตูมีสูงมากครับมาต่อต่อครับแต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบโอ้โห นี่ไปจากจังหวะที่โอ้เนี่ยกระดกอยู่ตรงกลางแล้ว พยายามจะเปิดเข้ามาข้างในโอ้โหนี่ไม่ได้ครับโอกาสแบบนี้นี่ไม่มีกันไม่บ่อยไม่ได้บ่อยครั้งครับสำหรับนิธิศ โอ้ออฟเสียบอลครับ ไอ้ปาดทางซ้ายอู่จะไปคืนมาลูกนี้เล่นยากครับดักกลับมาได้อีกแล้วครับแบงค์ โอ้โหคืนหลังมานี่มา เล่นเสี่ยงเหลือเกินครับจังหวะคืนหลังลูกนี้ ยังนำแค่สามประตูต่อสองยังบอกว่ายังไว้ใจอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ การเตะจากปากประตูครับ โอ้โห โอ้ยบอกให้ขึ้น ไปข้างหน้ากันหน่อยครับ เวลายังมีอีกเยอะครับมาดูครับตามแค่ลูกเดียว ทุ่มยาวมาไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับครับนิทิศตรงกลางครับคิดซ้ายมีเพื่อนว่างอยู่ฝากออกมาเอาแล้วมีพื้นที่ครับโอ้แล้วไม่ตัดสินใจยิงลูกนี้โดนไม่ดีด้วยครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมามงทิ้งได้ครับเราจะสวนกลับ เคาะสั้นๆมา ไม่ผ่านตรงกลางออฟเอาแล้วดักได้เข้าขวาลูกนี้ไหลต่อครับแบงค์ ยิงโอ้โหชนเสาอีกครับ ไม่ได้ครับประตูที่สี่ คิด โอ้โหให้ไม่ได้แล้วตู้จ่ายลูกนี้เพื่อนเล่นยากครับ มอนดักมาได้แล้วโอ้ฝากข้ามฝ้าออกมาทางขวาแบงค์ ทันแลบผู้เล่นของเพื่อนบอยออกข้างครับ ทุ่มเหลวเข้ามาครับเพื่อนนิธิศ เอก โต โอ้ให้สวยมากครับตรงกลาง ยิงแล้วก็แม่ไม่ตรงกรอบอีกครับ จะมีการขอเปลี่ยนตัวอีกคนครับสำหรับเพื่อนบอย ถอดต้อมออกจะส่งเอาเซนกลับลงมาครับ เป็นตั้งเตะครับจังหวะนี้สาดยาวขึ้นมาโอ้โหเก็บบอลไม่ได้ข้างหน้า เปิดลึกแบบนี้เล่นยากครับ เล่นสั้นออกมาทางซ้ายครับ คิด ต้องออกบอลครับว่าดูครับโตเปิดยาวเอาแม่นด้วยตอนนี้จับแล้วคืนเพื่อนมาแถวสองเก็บได้ครับข้างหน้าไหลออกมาทางขวาจังหวะสุดท้ายไปสุดเส้น แตะต่อมาแล้วโตเล่นยากครับลูกนี้แต่ว่าเพื่อนเล่นต่อไม่ได้จังหวะที่สองครับยังได้ไปลูกทุ่มครับนิธิศเล่นเร็วเข้ามาสุดเส้น หักคอเอ้าลูกเสาแรกหน้าผู้ประตูยังล้นตัวเตะทิ้งออกมา บาสออกมาทางขวาพี่แบงค์ครับตัดเข้าในมาแล้วแบงค์ ไหลออกไปซ้ายสุดไม่ถึงเซนครับ ยังได้ไปลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับของ เพื่อนบอยเล่นเร็วครับ ออฟ ย้อนกลับมาแบงค์ ออฟอีกทีแต่ว่าแม่จับบอลไม่ได้ครับตรงนี้ หลบขึ้นมาได้ครับเซนเข้าซ้ายยิงไม่ผ่านกองหลังอีกครับมาดูครับล้มไปบล็อกสุดตัวครับ จะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับ ไปมุมยัดเข้ามาไม่ผ่าน โอ้ลุ้นล้มไปตอนนี้ดูครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรเอาจากกลับมานิธิศจะสวนกลับให้ไม่ผ่านจังหวะสองยังเป็นของนิธิศโอ้โหแต่เบิ้ลลูกนี้ไม่ดีครับ ตุ้มย้อนกลับมาไปทิ้งออกมาไม่มีใครครับคิด ตรงกลางยังได้อยู่ครับไอ้มา ไอ้โอ้โหคืนไม่ดีครับดูว่าจังหวะนี้ไหลขึ้นมาทางขวาแบงค์สปีดชนะมาได้แล้วยิงไม่ตรงกรอบครับ ทางเตะเล่นสั้นๆครับให้ออกมาไอ เอาครับดูโอ้แตะบอลยาวไปหนึ่งแล้วเปิดหักข้อมาจังหวะสุดท้ายคืนอีกทีแล้วยิงไปเซฟโอ้โห มาลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ ในกรอบเขตโทษนี่มาต้องบอกว่าให้อย่างยากครับทำไมชัดเจนจริงๆครับ ยังมีเวลาอยู่ครับเพราะฉะนั้นมาดูครับนิธิจะไปเสียสมาธิไม่ได้เหมือนกันครับ เปิดยาวอีกทีนึงแต่ลึกเกินไปครับ เปลี่ยนตัวอีกคนครับเพื่อนบอยมงแล้วก็หนุนอีกทีหนึ่งตรงกลางปั๊มบอลกันต่อสุดท้าย มาได้แล้วลงตัวยิงโอ้โหแม่ตรงกรอบด้วยแล้วตอนนี้แต่ว่าผู้สาตัวเซฟได้ครับ โอ้โหแล้วตอนนี้มาเป็นชุดแล้วครับสำหรับนิธิ ดึงจังหวะหลอกกลับมาแล้วเปลี่ยนแกโอ้ง่ายเกินไปครับออฟ โอ้โหแล้วดูครับแม่วันนี้ เรี่ยวแรงอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์อ้าวแล้วล้มไปตอนนี้โอ้ฟาวไปแล้วครับ ขอโทษกันครับไม่ไม่ต้องไปทะเลาะกันครับไปขอโทษกันครับใจเย็นๆครับ เอาว่ากระทบกระทั่งกันนี่ขอโทษกันครับไม่ต้องไปทะเลาะกันครับ พอแล้วครับไม่ต้องไปทะเลาะกันเองครับผู้ตัดสินให้ฟาวไปแล้วครับ เอาแล้วเป็นหน้าที่ของเพื่อนบอยตอนนี้ต้องป้องกันให้ได้ครับ หนึ่งประตูที่นำอยู่นี่ก็สามคะแนนเหมือนกันครับ ไปคิกครับของนิธิ คิกยิงครับแล้วก็โอ้โหหลุดไปเยอะครับตอนนี้ ทดเวลาบาดเจ็บแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ เอาครับอ่านาทีเดียวครับพวกเขาสำหรับนิธิครับมีเวลาไม่มากครับ ออฟเปิดยาวมาแล้วก็หลุดออกหลังอ๋อต้องรีบเก็บบอลกลับมาตั้งแล้วครับสำหรับนิธิ เวลาบังคับให้ต้องเปิดเกมรุกครับตอนนี้สกอร์ที่ตามหลังอยู่แค่หนึ่งประตูครับ ลงเข้าในมา ไปตั้งทางซ้ายครับคลิกชิปลูกนี้มาชันแลบนิดนึงเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ ไปบอลทุ่มตอนนี้ไม่สนใจอะไรแล้วสำหรับทางด้านเพื่อนบอยเตะทิ้งออกไปก่อนครับ โอ้แล้วพุ่งไกล โอ้ยแล้วกระดกไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้โมงเช็คได้ตรงกลางโอ้โหแม่ให้บอลเพื่อนเล่นยากมากครับ กระดกอ่ามีพื้นที่ครับเอกจังหวะนี้ทันหรือเปล่าทันครับ โอ้แล้วฟาวล์แล้วออฟไปขอโทษกันเลยครับไปขอโทษกันครับโดนใบเหลืองครับแม่จังหวะนี้นี่ครับใจเย็นๆกันหน่อยครับ โอ้นิทิศฟรีคิกอันนี้ต้องเน้นสุดๆครับ พวกเขานี่โอ้โหนี่เป็นจุด อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้ครับฟรีคิกอันนี้ครับ โอ้โหจังหวะนี้สำคัญครับสำหรับนิทิศอย่างน้อยๆต้องได้ลุ้นถึงประตูครับสำหรับนิทิศครับ โอ้ปาดมาแล้วล้มตัวโมงจังหวะสุดท้ายแบงค์โมงทิ้งออกมาแถวสองเอ้าแล้วไปกักกันเองจังหวะสุดท้ายเอ้า โอ้แล้วไปคืนลูกนี้ โอ้โหนี่มันองโกครับไปแย่งออกมาได้นิทิศ โอ้ดูครับโดนเข้ามาเร่งจังหวะสุดท้าย ไม่ผ่านอาแล้วนิทิศจะสวนกลับอีกทีหนึ่งคิดเบิ้ลยาวไม่ถึงอ๋อจังหวะนี้แล้วเตะทิ้งเอาไว้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนครับอย่าเพิ่งเดินออกไปไหนครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับ เชิญเลยครับทั้งสองทีมครับทั้งเพื่อนบอยแล้วก็นิทิศครับ ยังไงในเกมจบไปแล้วนี่ครับจังหวะอันจังหวะไหน กระทบกระทั่งกันบ้างนี่เดินมาขอโทษกันนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากครับทั้งสองทีมต้องขอขอบคุณจริงๆครับวันนี้สู้กันสนุกมากครับเกมในคู่สุดท้ายต้องขอขอบคุณทั้งเพื่อนบอยแล้วก็นิทิศครับจังหวะกระทบกระทั่งกันนี่ครับมาขอโทษกันนี่ครับโดยเฉพาะทางด้านออฟกับคิดนี่